ส่วนชนโรงพันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่เอาเนื่องจากว่ามันตัวใหญ่มันเขาเ้าไปเอาไม่ได้มันก็จะเอาอ,อีกเพื่อที่โอ,อกาสขาดงบประมาณแล้วก็การขาดการดูแลจากจากภาครัฐบา,างส่วนอย่างัอันนี้ก็เป็นแผนที่แตะได้นะครับส่วนอีกที่นึงก็คือเป็นป่าผู้บาดเจาะซึ่งจะมีอาณาเขตติดหมูอะไร พวกนี้ครับที่เราเรียกว่าเป็นวันฉันพืชแต่จริงๆแล้วมันเป็นยายครับเพราะฉะนั้นถ้วยเกยรสรแล้วก็ถ้วยเกยรสรหมักทําไมต้องมีถ้วยเกยรสรหมักเพราะว่าเออเออเกสร<า> เขามามาเกมาไม่ีวว้าวเก็บอ้แล้วมีทุกทุกค่ยเลยอ๋อนี่เก็บได้แล้ออนอมันี้ยใช่มันไม่ได้หว่าไม่เขียนแต่ว่ามัน ปริมาณมันน้อยลงปริมมาณันปริมาณมันลดลงลดลงห้าร้อยกรัมห้าร้อยแอลอะไรอ่าขายนี้เขามีแบบเจ็ดร้อยห้าสิบขายเป็นลิตรใช่ไหมชาเป็นลิตรครับลิตรอันยี่สองพันสองจะได้ความขึ้นไหมคะรสชาติกลมกรสชาติมันคิ้วมันอะไรแบบหมดรังเลยวิธีดูดน้ำซึ่งนะคะไม่ยอมปล่อยเลยได้ที่บ้านที่เบ้านไหมมั้ง อ่าเลครับอร่อยดีอร่ออยดีันนี้ได้ใช่ไหมครับอันไหนอันนี้พี่อุ้งพี่อันไหนพี่อันนี้อันนี้พี่ดูดอะไรช่วยก็ได้อร่อยดีพี่อันสี่ร้อยตัองสามสาขาเสร็จแล้วก็เราก็ตัดเลยจะหวานอมเปรี้ยวของวันนี้มันเป็นแบบที่เรียกว่าสมมติถ้ากินไปมันก็จะกลับมาโอ้ มนแปลว่าก็มาขอไปตัดมาผูกันอย่างไ้ที่เดียวดสามร้อยมันจะได้ด่ายคว่าในบ้านนี้มใส่คนคนเงินเราไม่เลี้ยงกันะใส่คว่าโอเคค่ะได้ทำท่าจริงไหมนะคะขอบคุณมากค่ะสักครู่หนึ่งค่ะ เย็สพร้อมนะคะโอเค น้ำพึ่งในรูปแบบผงข<ด>ึ้นมาแล้วแล้วก็บรรจุแคปซูลเรียบร้อยหมดแล้วครับถึงคราวนี้ก็เหลือแต่ขั้นการทดสอบกับเซลล์เซลล์มาริงเ,เซลล์อัลไซเมอร์นะครับว่าว่าผลจากสารที่สก,กัดมันเนี่ยครับมันจะมีผลช่วยยับยัง้งหรือว่ารักษาโรคหรือว่าอาการได้ยังไงต่อไป